เอามาเขียนโปรแกรมสั้นๆนะครับแสดง ว่าปีคศที่ได้รับ เดือนกุมภาในปีนั้นเนี่ย มีกี่วัน ยี่สิบแปด หรือว่ายี่สิบเก้าวัน นะครับก็ เขียนโปรแกรมนะครับ ก็มีการรับข้อมูลจากผู้ใช้ ให้เขารู้นะครับว่า ต้องป้อนปีคศ ครับ รับปีเข้ามานะครับเก็บไว้ในตัวแปร y ก็แล้วกัน นะก็ ต้องเป็น จำนวนเต็มแน่นอนนะครับ int เอาละครับเราก็เริ่มนะตอนนี้จากความรู้ที่ได้นำเสนอกันมาเนี่ยนะครับ ก็พบว่าถ้าปีซึ่งหารด้วยสี่ร้อยลงตัวเนี่ย นะครับก็จะมี จำนวนวัน นะครับ ยี่สิบเก้าวัน นะเพราะอันนี้ผมขอเขียนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เขียนเป็นตั้งเป็นตัวแปรชื่อ days นะครับอ่านะเริ่มต้นให้เป็นยี่สิบแปดก็แล้วกันนะครับแต่นี่ถ้า มันหารสี่ร้อยลงตัว นะโอ้โอหารสี่ร้อยลงตัวเขียนอย่างนี้นะครับมอดด้วยสี่ร้อยใช่ไหมครับแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับคือหารด้วยสี่ร้อย ได้เศษศูนย์ก็คือการหารลงตัวนั่นเอง นะครับก็ให้ days เท่ากับยี่สิบเก้า เห็นนะครับ ตรงนี้คือ กรณีนะหาร หารสี่ร้อย ลงตัว หรือกรณีอื่นนะครับอย่างเช่นกรณี หารอีกกรณีหนึ่งครับคือหารสี่ ลงตัว นะ แต่หารสี่ลงตัวมีเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะครับว่าจะต้องหาร ร้อยนะครับไม่ลง อ่านะเจอสองกรณีนี้เนี่ยจึงจะให้ จำนวนวันเป็นยี่สิบเก้าวัน นะครับเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องยี่สิบแปดนะครับเพราะเราเริ่มต้นเราก็ตั้งให้มีค่าเป็นยี่สิบแปดไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นยี่สิบเก้าอยู่สองกรณีเท่านั้นนะก็คือหนึ่ง หารสี่ร้อยลงตัว กับสอง หารสี่ลงตัว ก็เปรียบเทียบต่อ หารร้อยไม่ลง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายความว่า หาร สี่ลงตัว นะแต่หารร้อยไม่ลงตัว นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็แสดงผลลัพธ์ตอนท้ายสุด นะครับว่า เดือนกุมภาพันธ์ มี นะครับ เท่านี้ วัน โอเค ทดสอบดูครับ ปึ๊บ ก็เอา ปี สองพันแปด ก็แล้วกันนะครับเพราะ สองพันแปด เราทราบว่า มี ยี่สิบเก้า วันเพราะเป็นปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับ สั่งทำงานนะ ครับ สองพันแปด ยี่สิบเก้า วันโอเคถูกต้องนะครับ ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ สองพันเก้า ยี่สิบแปด วันนะครับ ลองปี สองพัน ดูนะ สองพัน นะครับซึ่งเป็นปีซึ่ง หาร สี่ร้อย ลงตัว นะครับก็มี ยี่สิบเก้า วัน นะครับ แต่ถ้าไปปีอย่างเช่น สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ปีคศสองพันหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นปีซึ่งหาร สี่ร้อย ไม่ลงนะครับแต่หารสี่ลงตัว แต่กลับมาหารร้อยลงตัวด้วยนะครับซึ่งแบบนี้ก็ควรจะมียี่สิบแปดวัน เห็นนะครับ ตอนนี้โปรแกรมนี้เนี่ย เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า มีจุดให้ปรับปรุงหลายจุดด้วยกัน นะครับ ผมขอลบคอมเมนต์นี้ทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ จุดปรับปรุงที่หนึ่งนะครับก็คือ เราสามารถยุบรวมได้ครับ นะเพราะ if ตัวนี้ หลังจากนี้เป็นจริงนะครับก็จะตรวจสอบต่อว่าอันนี้เป็นจริงด้วย นะเพราะฉะนั้นคำสั่งนี้เนี่ยจะทำก็ต่อเมื่อ if สองกรณีบนเนี่ยเงื่อนไขผ่านทั้งคู่คือเป็นจริงทั้งคู่ นั่นก็คือการรวมการตรวจสอบโดยใช้ ตัวดำเนินการและ and นั่นเองนะครับ and เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลยครับ and นะฮะแล้วเราก็ตัดโยกนี้ขึ้นมาข้างบนเลย นะ อันนี้ก็จะเหลือแค่ if เดียว นะครับก็คือ ถ้า y หารสี่ลงตัวและ y หารร้อยไม่ลง นะครับ ในที่นี้นี่ผมต้องใส่วงเล็บนะเพราะผมทราบว่าในเชิงของลำดับความสำคัญในการทำงานของโอเปอเรเตอร์ต่างๆที่ปรากฏในการเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะครับเราพบว่า เขาจะต้องทำ modulo operator ก่อนนะครับคือหารเหลือแต่เศษเนี่ยทำก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำก่อนตรงนี้ทำก่อนนะครับหลังจากนั้นเปรียบเทียบ นะครับเปรียบเทียบแล้วจึงจะเชื่อมผลลัพธ์ของการเปรียบเทียบทั้งคู่ นะครับ อ่าอย่างนี้เราก็จะได้ อันที่กระทัดรัดมากขึ้นนะครับโดยการรวม อลองสั่งทำงานครับ นะครับด้วย ข้อมูลที่เราทดสอบมาก่อนนะครับสองพันแปดนะครับมียี่สิบเก้าวันถูกต้องนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ก็ควรจะมียี่สิบแปดวัน นะครับ ปีสองพัน นะก็มียี่สิบเก้าวันนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับสองพันเก้า นะก็มียี่สิบแปดวัน โอเค ทีนี้เราดูดีๆนะครับ เราเรา เราจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบเก้าวันคือคำสั่งนี้ และคำสั่งนี้เขียนเหมือนกันเลยนะครับ คือถ้ามีสองคำสั่งเขียนเหมือนกันเลย นะก็แสดงว่า ของคำสั่งนี้จะทำเมื่อเงื่อนไขนี้ จริง หรือ เงื่อนไขนี้ จริงนะเพราะเงื่อนไขภาย หลังถ้า if เป็นจริงเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยคืออันนี้กับอันนี้เหมือนกันถ้าเราเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็เราก็ยุบรวมได้อีกเงื่อนไขในการเปรียบเทียบนะครับก็ย้ายอันนี้ครับนะผม copy นะครับปึ๊บนะแล้วผมก็ย้ายขึ้นมาข้างบนนะแล้วใส่หรือลงไป ปึ๊บ นะครับแล้วก็ตัดนี้ทิ้งไป ก็กลายเป็นแค่เปรียบเทียบแค่กรณีเปรียบเทียบแค่ if เดียวแต่ภายในซับซ้อนเล็กขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับก็คือ ถ้า y หารสี่ร้อยลงตัวหรือ y หารสี่ลงตัวและ y หารร้อยไม่ลงอันนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะและและและหรือมันอันทำมันตัวไหนก่อนเนี่ยนะครับ ในเชิงลำดับความสำคัญเนี่ยเขาจะทำและก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย เขาจะตรวจคือความหมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับใส่วงเล็บครอบลงไป ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเปรียบเทียบตรงนี้กับอันนี้ นะแล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่ง นะครับ แต่เราไม่ใส่วงเล็บก็ได้นะครับหรือจะใส่ไปเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยก็ได้นะฮะใส่อย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นความ ชัดเจนนะครับว่า เงื่อนไขนี้เนี่ยตรวจสอบอยู่สองกรณี นะคือกรณีที่หารสี่ร้อยลงตัวหรืออีกกรณีหนึ่ง ที่หารสี่ลงตัวแต่หารร้อยไม่ลง ก็จะได้จำนวนวัน เป็นยี่สิบเก้าวัน ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ทำอะไรเพราะจำนวนวันเป็นยี่สิบแปดอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอามาแสดงผลลัพธ์ ลองดูนะครับ ก็ด้วยข้อมูลชุดทดสอบตัวเก่าครับสองพันแปดได้ยี่สิบเก้าวันนะครับ ต่อไปสองพันเก้าก็น่าจะยี่สิบแปดวัน ปีสองพันก็ควรจะมียี่สิบ เก้าวันนะครับแล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยก็ได้นะครับก็ควรจะมียี่สิบ แปดวันนะครับ โอเคนะครับเพราะว่าเขาหารสี่ลงตัวแต่หารร้อยไม่ลงแต่กับหารร้อยลงตัวด้วยนะครับก็เลยไม่ไม่จริง นะครับ